โอเค เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมในรายการ Poszero Kinger นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมมาครับใน map Hunger Game นะครับทำไมผมถึงไม่ใช้ skin ของผมครับ เออ skin อยู่ดีๆมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องรอวันพรุ่งนี้นะฮะ มันเป็นทุกครั้งแหละฮะตอนที่เราเปลี่ยนมาเป็นสตีฟนะในเครื่องผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไป เอาเซิร์ฟมีเอาเซิร์ฟนี้ก็ได้อะ ดาวอะไร นี่ครับ skin มันก็เป็นสตีฟนะ แต่มีผ้าคลุม โอเค ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมเลย แต่ทำไมผ้าคลุมมันขึ้นอย่างนั้นล่ะ โอเคหายขึ้นละ โอ้ด่านนี้ชอบเลย อะไร วี พี พิมพ์อะไรกูดลักเหรอ วะ อยากสู้ โอเค ตอนนี้ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมกด เออ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวผมจะใช้ไว้ตรงนี้นะฮะตัว M ซึ่งตอนนี้ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากอยู่ตรงนี้มากกว่า มันจะเป็นอะไรที่วิ่งมาแล้วไปเปิดกล่องได้เลย มันเหลือกี่วิหนึ่งนาที โอเค ได้อยู่ อืม ผม จริงๆนะ ผมก็อยากวิ่งไปกลางอะแหละ โอเคป่ะ ครั้งนี้ไม่ได้ใส่ resource pack อะไรนะ เพราะลืมใส่ ใช่ โอเค มาดูกันว่าผมจะชนะหรือไม่
ผมไปนั่ง ทำไมตรงนั้น
โอเค ตอนนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โอเค สี่ สาม สอง หนึ่ง ทำไมผมไม่เปิดเสียงเล่นครับ พอเปิดเสียงปุ๊บมันไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงผม เสียงอันหล่อๆของผมนะ <laughs> หล่อ อืม โอเค โอเค ปะเอาหู แบบของดีอะ ไม่มีอาวุธเจริญเลย โอ้ยคนนี้ติดบั๊ก โอเค ผมไปหาหาอาวุธก่อน จะได้มีอะไรไปสู้กับเขาขวานก็ดีครับขวานไม้อะไรเงี้ย เออโอ้ย ดาบ ไอ้นี่มันเข้ามาก่อนนะโอ้ ถ้ามันเข้ามาทีหลังผม ผมว่าผมก็ได้ดาบอ่ะ โอเคปาปาขึ้นขึ้นเนินเลย โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โอเค เอ้ยโดดลงมาปะปะปะ โอเคเลือดไม่ลดเลยสักนิดเดียว มาหากล่องก่อน แต่แถวนี้จะมีกล่องให้ผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอเค ไปหากล่องกัน ตานี้ผมเป็นผู้ชนะแน่นอนครับ มาดูกันจะชนะจริงหรือเปล่า อู้ ไม่มีกล่องเลยเหรอแถวนี้ อือหือ อุตส่าห์วิ่งมา แถวนี้มันต้องมีสิครับกล่อง มีสักกล่องอะ ขอให้ในกล่องมีอาวุธก็พอ ไปเถอะวิ่งเข้าทะเลทรายเลยแล้วกัน แถวนี้ยังไม่เคยมานะ ก็เลยยังไม่รู้ทิศทางครับ ว่าตรงไหนมีกล่องอะไร โอเค ข้างหน้ามีกล่อง บักแล้วไปเห็นที เยี่ยม มันอยู่ข้างในถ้ำนั้น ถ้าเจอผมก็ขอให้ได้อาวุธ เอามาอยู่ในถ้ำ อาวุธก็เยี่ยมแล้วแค่นี้ก็ภูมิใจว่ะ โอเคเสียงแมวร้องอีกปัดโธ่ โอเคได้แค่นี้ก็ดีละถึงเราก็ไม่มีอะไรไปสู้เขาอะอืม สมมุติเจอมือเปล่ากับมือเปล่าผมก็มีโอกาสแพ้นะตอนนี้ไม่แพ้แล้ว โอเคตอนนี้ยิ่งมีโอกาสชนะเข้าไปใหญ่เลย สมุดเหรอเอามาทำไม enchant เหรอผมไม่อยากเอาสมุดไป enchant อะเก็บไว้แล้วกัน เออเอาอันนี้มา กางเกงเหล็กมีแล้วอันนี้มีแล้วรองเท้ารองเท้าทองดีกว่าไป หรือเท่ากันวะเออช่างมันเถอะ โอ้ โอเคแหละได้ของดี ไฟแช็กเอามาทำไม ไม่รู้ครับในเมื่อมันจุดไม่ได้ผมก็ยังจะเอามาอีกเออผมรู้แล้วนะทำไมมันจุดไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ผมรู้แล้วว่ามันจุดไม่ได้แต่ทำไมมันถึงจุดไม่ได้วะ ช่างมันเถอะโอเคตอนนี้ผมหากล้อง โอเคเจอแล้วกล้อง อืม full iron เลยใช่ไหมยังเออยัง โอเคพูดกับตัวเองอีกแล้ว อันนี้หลบไปหน่อย โอเค แล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็หมวก โอเคปะ เหลือแค่อาวุธที่ดีกว่านี้แล้วก็อืม อะไรนะ เออรองเท้าเออใช่ไป ตอนนี้ผมต้องชนะแน่นอน หรือเปล่าวะ ถ้าผมไม่โดน deathmatch แล้วตกลาวานะ ใน deathmatch มันจะมีลาวารอบๆไง โอเคตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเริ่มวนมาใกล้ๆกลางแล้วนะ chest ก็เริ่มจะ refill แล้วตอนนี้ มันไม่มีรองเท้าที่ดีสำหรับผมเลยนะ สำหรับผมนะครับมันยังไม่มีรองเท้าที่ดี ผมไม่ต้องการใส่รองเท้าโซ่ ต้องการรองเท้าที่มันเป็นเหล็กเลย ใช่ เนี่ยตอนกล่อง refill เนี่ยแหละครับโอกาสของดีจะมีเยอะ แบบยังไงก็ได้ต้องได้ของดีอ่ะเออ โอ้ไม่ได้ของดีเลย ขึ้น อย่าเพิ่ง refill โอ้ไม่ได้รองเท้าเอ้ยไม่ได้หมวกเลยเอ้ยเราเออก็ถูกแล้วรองเท้า จะพูดวนไปวนมาทำไม ใช่เออมีตัวครับไหมจะได้ดาบดีๆแล้วเนี่ย เคมีว่ะ อู้เรียบร้อย มีเพชรอีกสักก้อนไหม อย่าลบมากอย่าลบมากเคปะ เอ่อตอนนี้อยู่ไหนโอ้ข้างในบ้านนี้มีกล่อง คงจะไปไม่ทันกล่อง refill ก่อนนะฮะซึ่งข้างในนี้ถ้าก่อนจะกล่อง refill ขอให้มีรองเท้า ไม่มีว่ะ เอาไงดี มันไม่มีรองเท้าเหล็กให้เอาไฟแช็กแครอทเก็บไป อ่านี่เก็บอันนี้เก็บ เสื้อมา เก็บไว้ ไม่อยากให้ใครได้ของดีทั้งนั้น เฮ้ยเจอคนว่ะ ผมยังจะอยากสู้อยู่นะแต่ไม่กล้าเข้าไป อยากเห็นของของเขาก่อนนะฮะ แบบชุดกงชุดเกาะอะไรนะ แล้วผมก็ต้องนั่งด้วยนะ เพราะผมเป็นคนขี้กลัวไง อือฮึ บ้านนี้มีกล่องไหมมี รองเท้า โอเค lapis lazuli โอเค เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ถ้าผมไปกลางผมได้ enchant ด้วย แถมยังมีโอกาสได้รองเท้าเหล็ก ทำให้ผม full iron ได้ full ไม่ full อ่ะแต่มีไม้ stick ไหม เอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นรองเท้า โอเคได้ละ มาใครจะสู้กับผม แถมตอนนี้ผมยังอยากไป enchant เกาะอยู่ด้วย ขอ stick เถอะกล่องเนี้ย stick โอเค เฮ้ยทำไมมันตามใจสั่งจัง ตีดาบเพชรแล้ววะ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้ดาบเพชรแล้วเกมนี้ ต้องเป็นเกมที่ผมต้องชนะแน่นอน โอเค ผมจะเอาดาบ ผมจะเอาดาบเหล็กไปขู่เขาเอ้ยไปถือโชว์ก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้เขารู้ผมดาบเพชร ไม่งั้นเขาจะไม่กล้าวิ่งเข้ามาสู้กับผม ซึ่งตรง แถวๆนี้ก็เป็นกลางแล้วฮะ โอ้เหลืออยู่ห้า player เองเหรอ เดี๋ยวไปได้ฆ่าเลย โอเค มีตรงกลาง ไอ้นั่นผมอยากฆ่ามันมากเลย ตอนนี้มีรถผ่านแล้วครับ เสียงรบกวนอีกแล้ว ไปกลางกันดีกว่า ไป ไปกลางกัน ไม่อยากอยู่ดูใครละ แล้วก็ ดาบ enchant มามา มันไม่กล้าเข้ามาหาผมเลยตอนนี้ โอเค ซึ่งผมใส่ชุดกากๆไปนะ มันเป็นเสื้อที่กากมาก โอเค protection protect side ผมเสียวไอ้พวกรอยหลังว่ะ มีไหมไม่มี แล้วก็เอาหมวก หมวกอุ๊บ ขู่ไว้นะฮะ แต่มันก็ทำให้ตีลดลงไหม ไม่อะถามจริงๆ อันนี้ก็ไม่นะ ผมเสีย lapis ไปนะฮะ ซึ่งแต่ protection มันดีสุดแล้วไง แต่ผมไม่มี protection มีแต่ protection protect side อืม มี มีอะไรไหมตรงกลาง โอ้ คนไม่มาตรงกลางเลยว่ะ อีกหนึ่งนาที ใครจะมาทำอะไรไหม ถ้าไม่มีก็จบนะ โอเค ซึ่งแต่ละคนก็น่าจะ รู้ดีนะว่าผม full iron แล้ว แล้วก็ เออกางเกงหายไปไหน เจ้ามันครับ enchant ใหม่ นี่ครับ มันจะ bug อย่างนี้ครับ เออ แล้วก็นี่ปุ๊บเจ้า protect แล้ว แบบ โอเค เรียบร้อยแล้วมา อยากจะสู้แล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันไอ้นี่โกงเปล่า โกงป่ะ เฮ้ย ว่าอยู่ทำไมเลือดไม่ regen หลอดอาหารหมด อือหือขอไอ้นี่ ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยของผมเรียบร้อยเดี๋ยว อือ อือ อือหือกินกินกิน โอเค ยังยังเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้แหลกเปลี่ยนเป็นดาบไม่ได้อือหือ เอาไอ้นี่ก่อนละกันไอ้นี่ชุบดีแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ทีหลังเฮ้ยผมต้องชนะสิตอนนี้ จะได้ชนะโชว์โชว์เรียบร้อยชนะแล้วโอ้โหเป็นการ cast แล้วผมก็ชนะเลยโอเคก็มีวันนี้แหละ ชนะส่วนใหญ่จะเป็นเพราะดาบเนาะดาบแรงดี damage ก็แปดนะก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชม